สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ อังคาร 10 ตุลาคม 2566 ครับ เรามาดูวัวคอกแรกกันเลยนะพี่น้องนะ เป็นคอกของลุงอวดครับณตลาดนัดโคกระบือวังประจบ เป็นวัวตัวเมียคู่แม่ลูกครับ ลุงอวดกำลังไล่มา มากันใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่าแม่ไหนลูกไหนนะ หลายคู่เหลือเกิน โอ้โห พวกนี้ต้องเอาไป ถ้าซื้อแล้วก็ถ่ายพยาธิบำรุงครับ พร้อมที่จะอ้วนครับ โครงดีนะครับ
นี่คงดี
เป็นวัวพร้อมอ้วน เดี๋ยวติดหมายให้ลุงอวดแป๊บหนึ่ง
แม่ อันนี้ใช่ไหม
อ้าวครับผมมีกี่แม่แม่ไหนบ้างมาเลยครับ
แปดแม่เนาะ
8แม่
แม่นี้อยู่คู่แรกเลย
นี่
นี่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ใหญ่นี่
ครับ ลอง
33,000
ครับผมร้อง 33,000 ครับ
จ้าราคาร้อง
เดี๋ยวให้ดูอีกนะรอสักครู่
ฮึบฮึบแม่นี้
แม่นี้
จ้า
ในหน้าดำๆนี่ให้ลูกตัวเมียนี่
ลูกตัวเมีย
ครับ
นี่
เท่าไหร่ครับ
32,500
ครับผมรายละเอียดก็มาดูกันนะครับนี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดู
จ้าจ้าจ้า จ้าดูคร่าวๆจ้า
นี่ คร่าวๆเอาตัวนี้แม่นี้
นี่
แม่เหลืองๆนี่มีลูกนะรอเดี๋ยวนะ
ลูกอยู่ไหน ปึ๊บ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 
ลูกตัวไหนเนาะเดี๋ยวให้ดูลูก
นี่แม่แดงลูกเหลืองนี่
นี่ ครับ
แม่นี้34,000
34,000 ครับลูกเป็นตัวเมียครับ
จ้า นี่ แม่ทองด้วย
34,000 ครับ
นี่ตัววิ่งไปนี่ลูกแดงเหมือนกัน
นี่ ครับลูกตัวเมียสีแดง
33,000
33,000 ครับก็อยู่ในป้ระมาณนี้นะ
ขาวๆเนาะมาต่อกันที่บอกนี่ต่อได้
ครับ ราคาร้องอยู่นะต่อรองได้
จ้า
แม่นี้
ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ
ลูกตัวไหนครับ เดี๋ยวดูลูกรอลูก
นี่ลูกแม่นี้ถูกจ้าแม่นี้
นี่ลูก ครับ แม่นี้
29,000
29,000 แม่อายุหน่อยแต่โครงดี
จ้า ตัวนี้ตายแล้ว
อันนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็
นี่
นี่ใช่ไหม
แม่นี้ลูกเล่
แม่นี่เป็นลูกเชลเล่ตัวเมียครับ
จ้าลูกเล่ตัวเมีย29,000เหมือนกัน
เท่าไหร่ครับ 29,000 ครับลูกไปแล้วนี่แม่ตามไป
นี่ ใหญ่ๆ
มาครับไล่มาเลยนี่วนมาแล้ว มี8แม่นะพี่น้องนะ นี่
แปดแม่มันยัดกันเลี้ยงหน่อย
ครับ
ยังไม่ไป
แม่ไหน แม่นี้ ลูกตัวไหนครับ
แม่นี้ลูกแดง
ลูกตัวแดงนี่ครับลูกตัวเมียแดงนี่ครับแม่นี้นะเท่าไหร่ครับ
33,000
ครับผม 33,000 ครับราคาร้องอยู่
นี่แม่นี้สวยมากเลยขาวด้วย
แม่นี้ลูกโตหน่อย
ลูกขาวนี่ลูกตัวขาวนี่
ครับครับ
34,500
ครับผมนี่ลูกสวยนะครับลูกสวยใช้ได้ครับลูกสวยใช้ได้เลย
เนี่ยสวยมากเลยเนี่ย ตัวใหญ่
ครับ
เมื่อก่อนก็ต้อง50,000 กว่านี่
<laughs> จริงๆครับผม
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวแม่ไหนเนาะ
เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูกันนะครับนี่
จ้า แปดแม่
ครับผมทั้งหมด
แปดแม่ถ้าคนสนใจซื้อยกเลยลองไว้ 260,000
เอ้าหล่นเก็บไปหน่อยครับหล่นครับไมโครโฟนหล่น
อ้าว โทษทางโทษนะ
ถ้า8แม่เท่าไหร่ครับ
แปดแม่ยกเลย260,000
8 260,000 บาทโอเค
จ้าต่อได้จ้ะ
ครับต่อรองได้ลุงอวดนะครับ
จ้ะ
เบอร์โทรนี่เขียนมาแล้ว
โทรนี่จ้ะ
0963795698 จำให้ดีครับลุงอวดครับเบอร์ลุงอวดครับ
จ้า จ้าเนี่ยโตมากๆเลยงอโตมากเลยเนี่ย
นี่ ตามนี้เลยนะครับ
เมื่อก่อนก็40,000 กว่า
สนใจมาดูเลยครับนี่มาเจาะรายละเอียดกัน
จ้ามาซื้อมาดูช่วยกันเลือกช่วยกันต่อ
ทั้งหมด 8 แม่ครับ
ถ้าแพงก็ช่วยกันทำให้ถูก
แพงก็ทำให้ถูกได้ครับผม เรามาดูวัวตัวเมียพี่โหน่งครับผม
เอาใหม่เอาใหม่
มีหลายแบบนะวันนี้มีหลายแบบทั้งวัวนางนี่วัวนาง
ครับ
ทั้งวัวท้องทั้งวัวคู่แม่ลูก
เอ้ย เอ้ย มันก็ปออีหานี่ก็มาอยู่นี่ไป ไปลูกไป มึงนี่ไม่รู้ว่ากูกลัวพวกมึงมั่งเลยไง
<laughs> พี่โหน่ง
เอ้ย
<laughs> มาไล่มา
ไปไปลูกไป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  เอ้ย
เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับตัวนี้พี่โหน่งบอกว่าท้องตัวมีเขาเนี่ยท้อง
ตัวนี้ทองครับ
ครับตัวนี้ทับแล้ว
ตัวนี้ทับแล้วแต่ผ่านหรือไม่ผ่านอีก
แต่ผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้
ยังไม่รู้ไรเล่นี่ตัวครับเนี่ย
ครับ แล้วก็ชาโลเล่นี่ท้องเนาะ
ครับ
เป็น3ตัวเนาะที่ว่าคาดว่าจะท้อง
ครับผม
แต่นี้ตัวนู้นท้องแน่นอนวะ
ตัวนู้นทองแน่นอนครับ
ตัวมีเขาที่ผ่านไปเมื่อกี้นะ
เล่นี่ก็ใกล้เคียง
เล่นี่ใกล้เคียงเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เล่นี่คู่นี้ตัวละ 25,000 ครับ
ครับผมอันนู้นเป็นมีลูกหรือยังพี่
ตัวนู้นมันเคยมีลูกแล้วครับหัว
อ๋อเคยมีลูกแล้วทับแล้ว
ครับ ทับแล้วแต่ไม่รู้ยังไม่ได้ผ่านวัน
อันเนี้ย ครับผม
แล้ว
2ตัว 40,000 ราคาร้องอยู่
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
นี่นะ 40,000 นะ แล้วก็
หรือจะเอาคู่เป็นว่ามั่นก็ได้แต่ตัวนี้ทองอะครับ
ครับ หรือเป็นบราหมันตัวนี้ท้องแน่
ไปนี่
ตัวนี้ร้องเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ลอง 24,000 ครับ
ครับผม 24,000 ครับร้อง ถ้า3ตัว
3 ตัว 65,000 ครับ
ร้อง 65,000 ง่ายๆเลย
ครับผมต่อรองคุยกันได้
นะ ต่อรองคุยได้เลยโทรหาพี่โหน่งเลย
เฮ้
นี่ 3 ตัว
เนี่ย
65,000
ครับผม
เบอร์โทรพี่โหน่งครับ
0979476899 ครับ
ครับผมโทรมาสอบถามก่อนนะถ้าอยากได้งัว
ครับนี่แล้วเป็น
เดี๋ยวจะไปเสียดายอย่างนัดที่แล้วอีกใช่ไหม
ครับผม
นัดที่แล้วเป็นไงนะพี่นะ
ก็ขายแล้วโทรมา <laughs> ปุ๊บมาเลยนี่3แม่ลูกครับลูกตัวผู้ทั้งนั้นเลยโก
3 คู่แม่ลูก
ครับ
รองยกเท่าไหร่พี่
แม่ละ 25,000 ครับ
ลองยกนะ
ครับผม
ครับ
แม่ละนะครับ 25,000 61,500 ครับผม
1,500 61,500คุณจะได้งัวไป6 ตัว
ครับ6 ตัวลูกตัวผู้ทั้งนั้นเลย
6 ตัว ลูกตัวผู้ทั้งนั้น
เป็นงัวลูกแรก2แม่
มาดูก่อน ลูกแรกมี
แม่นูนครับลูกตัว
แม่นี้
แม่นูนลูกไอ้เหลืองนูน
ลูก ไอ้เหลืองหน้าแดนนี่นะ
ครับผม
ถ้าเป็นแม่เดียวอย่างนี้เท่าไหร่พี่
ถ้าเป็นแม่เดียวอย่างนี้แม่พวกยีลองแม่ละ 21,000 โก
ครับลอง 25,000นะ
ลองใกล้ๆกันเลยละ
ลองใกล้
ครับ
แล้วตัวนี้ลูกตัวไหน
ตัวนี้ลูกไอ้ขาวนะครับนี่ก็ลูกแรก
ลูกตัวขาวนี่ ลูกแรกทั้งคู่
ครับผม แล้วก็แม่นี้จะนั่นหน่อย
ลูกแรกทั้งคู่ แม่นี้แม่อายุหน่อย <laughs> ลูกแดงตัวผู้นี่
ลูกไอ้แดงนี่ครับ ครับลูกสวย แม่นี้ 23,000 ถ้าลองแยกนะครับ
ครับ 23,000ลูกโตแล้วลูกเป็นตัวผู้ตัวนี้นี่
เป็นงัวฝูงนะครับมันจะนั่นหน่อย
เป็นวัวฝูงไม่เคยไปไหนเลยนี่ให้ลูกเป็นตัวนี้นะแม่ตัวเขายาว
ครับลูกไอ้ตัวแดงอะสวยจริงครับ
ครับผมใช้ได้ โอเคประมาณนี้แล้วมีอีกหนึ่งแม่
ครับผม
ตรงนี้
แม่นั้นขาไม่ถึงขาเป็นสะเดา
ขาไม่ค่อยจะดีมีตำหนินะบอกก่อนเลย
ครับลอง 35,000 แม่ลูก
ขามันเป็นสะเดา ลูกตัวเมีย
ครับผม
ลูกตัวที่เท่าไหร่พี่
งัวลูกตัวที่2เนี่ยครับท้องที่3นะ
ครับตัวนี้มีตำหนิ
ขามีตำนี้ขาเป็นทกว่างั้นฮะ
เป็นขาถกครับ
เดี๋ยวจะว่าไม่บอกกันบอกแต่ก่อนเลย
บอกก่อนเลยครับแต่แม่สวยจริงเนาะ
ถ้าคนไม่รังเกียจไม่รายได้ครับเลี้ยงเอาลูกได้ลูกทุกปีไม่ต้องกลัว
ครับผมถ้าไม่รังเกียจมาต่อกันเนี่ยแนะนำแบบนี้มันแม่มันสวยสีแดงดีลูกก็สีแดงก็ไม่แพ้แม่
ครับ
35,000 ราคาร้องอยู่
ราคาลงอยู่
แล้วก็แม่นี้
แม่นี้เขาลอง 35,000 นะครับเนี่ย
35,000แม่สาว
ลูกตัวเมียออกลูกไหมงัวลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกออกลูกไม่ถึง7 วันมั้งประมาณนี้
ได้แล้วครับ
7 วันแล้วเนาะ
ครับเฮ้ยลุกลุกลุก
นี่ลูกแรกเลยครับลูกยังห่วงลูกอยู่
ลุก ลุกให้ดูหน่อยลุก เฮ้ ลูกตัวเมียสวยครับฮะลูกตัวเมียเลย
ไม่ยอมลุก
<laughs> สวย
โอเค
เหลืองดี
ครับผมอยากได้ก็โทรหาพี่โหน่งเลยนะครับเบอร์โทรไว้ให้แล้ว
ครับ
เอารุ่นนี้กันดีกว่า
มาดูข้อของโป้วัวน้อยซิ่งครับมา
ตัวเมียครับ
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวเมียนะ
ครับ
1 ตัว ตัวเดียวเนาะ
ครับตัวเดียวครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ7 เดือนครับ
ครับผม7 เดือนนี่ ปาดเปรียวว่องไวเหลือเกินตัวนี้ร้องเท่าไหร่
19,000ครับ
19,000 บาทนะครับราคาร้องอยู่
ครับ
ของสวยครับ
<coughs> เดี๋ยวเข้ามาต้นงอย
ร้อง 19,000 ครับมาแล้วแบบไหนครับ
แล้วมีพ่องัวครับตัวหนึ่ง
ส่งพ่องัว1ตัว
ส่งพ่องัว
เอาไปกล่อมไว้ใส่ขุมไว้ให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะ
ครับตัวนี้
โอ้ จับได้ไหมเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้อายุประมาณกี่เดือน
อายุประมาณ8 เดือนกว่าครับ8 เดือน 9 เดือนครับ
8 เดือนถึง 9 เดือนครับตัวนี้ล่ำบึกครับร้องเท่าไหร่ครับ
ราคาร้องไว้ที่ 21,500 ครับ
ร้องอยู่นะต่อรองได้นะครับ 21,500 หัวโล้นจากการทำเขา
ครับ หัวโล้นครับ
ยืนสวยเหลือเกินครับตัวนี้
ครับ
ส่งพ่อวัวครับอนาคตใช้ได้ ไปเลี้ยงกล่อมไว้นะพี่น้องนะ ไม่ถึงกับเปรียวมากพอได้ ดูครับ ดูการยืนครับนี่ ราคาต่อรองได้นะ 21,500 มาแบบไหนอีก
ครับต่อรองได้ครับ แล้วก็มีชุดนี้ครับ
กี่ตัว
มี 1 2 3 4 6 ตัวครับ
ดูเป็นชุดนะนี่ ครับราคาร้องเท่าไหร่
ราคาร้องที่ตัวละ 16,500 ครับ
วัวกี่เดือนครับตัวนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมกันให้ดูชุดหนึ่งครับ
1 2 3 4 5
ไม่ต้องเปิดกันเลย
เดี๋ยว1 1 2 3เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวผมกันให้ครับ
เดี๋ยวอะไรให้ดู อันนี้ตัวเมียไปแล้ว
ตัวน้อยไป
ตัวน้อยเท่าไหร่
ตัวน้อยนี่มีชุด3ตัวครับชุด3 ตัวนี้เลยตัวละ
อ้าว 3 ตัวนี้เลยแยกมาแล้ว
9,500 ครับ
9,500 บาท
ครับ
ไม่มีหมื่น
ครับไม่มีหมื่นครับ
ตัวละ 9,500 คูณ 3 เข้าไปครับมันต่อรองกัน
ครับ
มาแล้วชุดนี้ที่1
แล้วก็
2 3กี่ตัว5ไหม
5ตัวครับ5ตัว
5ตัวร้อง
5ตัวร้องตัวละ 16,500 ครับตัวนี้ตัวหนึ่ง
16,500 ตัวหนึ่ง แล้วก็นี่นะครับชุดนี้
แล้วก็ชุดนี้4ตัวครับ
นี่ตัวนี้สวยจังอายุวัวประมาณกี่เดือนครับ
งัวก็ประมาณ7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่า สนใจมาดูนะครับมีวัวไม่ถึงหมื่นแล้วก็
7 เดือน 8 เดือน ครับ ครับ
16,500แล้วก็ตัวเมีย 19,000
ครับแล้วก็พ่องัวนี่
ลง
21,500 ครับ
ส่งพอวัว 21,500 ครับสนใจก็มาหาในโป้ครับมีบริการอะไรครับ
ครับ ครับ บริการส่งฟรีไม่เกิน80 กิโลครับฉีดยาพยาธิบำรุงให้พร้อม ฉีดวัคซีนพร้อมครับ
ครับผมวัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยพร้อมนะครับสนใจติดต่อได้เลยเบอร์โทรครับ
ครับ 0930399282 ครับ
ครับผม มาเรามาดูทรงพ่องัวหนึ่งตัวครับของพี่ประวิทย์ครับตัวนี้ผัดฟันหรือยังครับพี่
ยังครับยัง
ยังเลยนะยังไม่ผัดฟันนะตัวนี้นะ แข้งขาลูกไข่ใช้ได้ดีครับผม นี่ สูงเมตร 25 30ขึ้นแล้วครับแบบนี้นะ ราคาเท่าไหร่พี่
ลองไว้43,000ครับ
43,000 ราคาร้องอยู่
ครับ
ลักษณะพ่อวัว ใครสนใจก็มาหาพี่ประวิทย์ได้เลยนี่มาเลือกเอาไปตัวนี้มีอยู่หนึ่งตัววันนี้ มาแล้วแข้งขาดีใช้ได้ มาดูกันนะครับอยากได้พ่อวัวให้มาดูที่ข้อพี่ประวิทย์เลยมาเลือกกันดูตัวนี้ ใช้ได้ไหม ยังไม่ผัดฟันเลยครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
0869259969
ครับผมอยากได้ส่งพ่อวัวโทรมาสอบถามครับ เรามาที่ข้อของพี่เอื้องวัวหล่อนะครับวันนี้มีมากี่ตัวครับ
20 ตัวครับ
20 ตัวราคาเท่าไหร่ครับถ้ายก20
20 ตัวละ 8,500 ครับผม
18,500 บาท
ใช่ครับ
ถ้าแยกมีกี่ชุดครับ
2 ชุดครับ
มี2ชุด มีราคาไหนบ้างครับ
มี ชุดเล็กจะเป็น 16,800 ครับ
ครับผม
มี 10 ตัวครับ
10ตัวนะ อย่างละ10เนาะ
ใช่ครับผม
16,800 นะครับที่เห็นอยู่นี่นะ
ใช่ครับ
ราคาร้องอยู่นะ อายุวัวประมาณกี่เดือนครับ
9 เดือนถึง 1 ปีแล้วครับ
ครับผม มีบริการอะไรบ้าง ถ้าซื้อวัวจากเราไปแล้ว
เจาะสะพายแทงดังให้ฉีดยาพยาธิให้ฟรีครับผม
ครับ ฉีดยาถ่ายพยาธิให้ฟรีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหัวโล้นๆนะ หัวโล้นสวยจัง นี่ 16,800 คูณ 10 เข้าไปนะครับ ชุดนี้ 10 ตัวนะครับ เป็นชุดเล็ก มี2ชุดให้เลือกให้ซื้อกัน มีโปรโมชั่น
แข้งขาใหญ่ดีครับชุดนี้
ครับผม ใช้ได้เป็นวัวบรามันครับผม
ครับ
นี่ส่วนใหญ่เป็นบรามันนะพี่น้องนะ หลากสีหลายสีเหลือเกิน สนใจก็มาเลือกมาชมได้เลยที่วังประจบครับ ซื้อแล้วออกได้เลยนะครับสำหรับวัวลูกเลี้ยงแบบนี้นะ นี่ 16,800 10 ตัวครับ
ครับ
คูณ 10 เข้าไปครับ นี่ตัวนี้แดงสวยดี นี่ประมาณนี้ครับผม แล้วมาชุดโต นี่เป็นชุดโตนะ
ชุดนี้มี 10 ตัวเหมือนกันครับ
ครับผม ราคาร้องเท่าไหร่ครับแบบนี้
ลองไว้ตัวละ 19,500 ครับผม
ครับ 195,000 ร้องยก 10 ตัว หรือเจ้า1ตัว2ตัวก็ได้ก็มาคุยราคากัน นี่ชุดนี้อายุวัวประมาณกี่เดือนครับ
1 ปี 1 ปีขึ้นครับผม
1 ปีขึ้นนะ12 เดือนขึ้นไปแล้วครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้เขาไล่ให้ดูแป๊บหนึ่งนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นหัวโล้นเนี่ยหัวโล้นอีกแล้ว ไม่มีเขาครับ เห็นแล้วมันสวยๆดีเนาะ
ตายพ่อพันธุ์ครับ
วัวทำเขา สนใจก็มาเลือกมาชมกันครับ วัวสำหรับเลี้ยงไล่ทุ่ง ตัวนี้ก็เป็นหัวโล้นแต่ท้องสีขาวสักหน่อย นี่นะ 10,000 เท่าไหร่นะ
19,500 ครับ
19,500 ครับ มี2ชุด2ราคา
ราคาลองครับ ต่อกันได้ครับ
19,500 นี่กับ 16,800 มาต่อรองกันได้
ใช่ครับ
ที่ข้อของพี่เอื้องวัวหล่อครับ เบอร์โทรครับผม
0897020937 ครับ
ครับผมอย่าลืมโทรมาหานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาดูวัวชาโลเล่ของทีมงานม่วงครับ ตัวนี้ของนายห้อยอาร์ตนะครับ ฟันแท้กี่ซี่นะอาร์ตนะ
สี่ซี่ตัวนั้นสี่ซี่ครับ
ตัวนี้ฟันแท้4ซี่ครับ
เขี้ยวหกกำลังขึ้น
กำลังจะขึ้น6นะ นี่แล้วก็ตัวนี้สวยครับ
ขุนได้พ่อได้
ขุนได้เป็นพ่อวัวได้เดี๋ยวให้นายห้อยอาร์ตจูงมา เนี่ยผมแนะนำตัวนี้ผมชอบตัวนี้
ผมก็ชอบตัวนู้น
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ลำตัวยาว
ตัวยาวคอขึ้น
แต่ มีคอฟันแท้กี่ซี่นะตัวนี้
ตัวนี้ฟันสี่
ฟันสี่นะครับฟันแท้สี่ซี่ครับ ตัวนี้ร้องเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ร้อง 42,000 ครับ
ครับผม คุณได้ทำพ่อได้ครับอายุดี เป็นชาโลเล่ครับ หัวโล้น
คอดูคอนะบึก
คอใหญ่จริง บึกจริง
ลำตัวยาว
ครับ แล้วตัวนี้ล่ะครับ
นี่ดูตัวนี้ก่อนอีกที
อ้าวดูดีทีเอาว่า
จะบอกว่า ตัวนี้เลือดดีกว่า
เพราะอะไรครับดูตรงไหนครับ
ชาวเล่ลิงมันน้อยอ่ะปกติอ่ะ
มันต้องไม่มีลึงไม่มีสะดือเหมือนบามันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ตัวนู้นมันจะติดเชื้อบราหมันหน่อย
อ้าวนะ
แต่ก็แล้วแต่คนชอบถ้าอย่างงู้นมันโตไวดิ
เพราะมันเป็นผสมเนาะมีเชื้อบามันผสมมันทำให้โตไว
แต่ ใช่ใช่
ทนโรค
ทนโลก
อันนี้เลือดสูง
ตัวนี้เลือดดีกว่าหน่อยๆ
ครับ แล้วตัวนี้ร้องเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ร้อง 45,000 ครับ
45,000 โตนะเดี๋ยวให้นายห้อยอาร์ตจุงให้ดูแป๊บนึงมันมีสะดือเนี่ยดูลึงมันครับ ลึงมันยานกว่า ตัวนั้นลึงเฟสเป็นชาโลเล่เลือดสูงอันนี้เป็น เล่บามัน จะเป็นพ่อก็ได้ตัวนี้เป็นเล่มั่น นู้นร้อง 42,000 บอกแล้ว ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไม่ ตัวเขียวนี่ครับ เวียดมาถามแล้วตัวเขียวนี่เท่าไหร่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ไปขุนไม่ได้นะแบบนี้ต้องเป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียวไปทับอย่างเดียว
ทับอย่างเดียวลึงสั้นดีทับแม่น
ลึงสั้น <laughs> ว่าขยายดูหน่อยดิตัวนี้
ย่อลูกย่อ
45,000 อายุก็ไล่เรียกกันนี่แก่กันหน่อยเนาะเพราะมัน
นี่แก่กันหน่อยบางทีมันก็อายุเท่ากันแล้วฟันหนักฟันเบามีแย่งัว
เป็นงั้นอีกเราก็กะไม่ได้ 45,000ครับดูตัวนี้ครับ
กระดูกดีกว่ามีลึง
มีลึงมีสะดือ
โตกว่าเยอะโตกว่าตัวนู้น
โตด้วย ต่างกัน 3,000 นึงเหรอ
ต่างกัน 3,000 ถ้าคู่ 85,000ก็
ทั้งคู่ร้อง 85,000 ครับสนใจมาติดต่อได้
ราคาร้องลดได้อีก
โทรหาในห้อยอาร์ตนะครับ เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
089 ครับ 857 7891
ครับผม ตัวเดียวก็ได้คู่หนึ่งก็ได้
ครับ
มาเจรจากันมาคุยกันครับ
ครับครับเดี๋ยวผม
ของในอ่างทีมงานม่วงครับวันนี้เป็นวัว
หาตะหมอ
ลมมิดครับลมมิดลัดช่อง
ครับเดี๋ยวตัดหาตะหมอตัดดึงแถวหน้าแรงนั่นนะ
สิงคโปร์
เอาโต๊ะอะไรออกมาป๋ามันจะได้มา
มีแบบไหนบ้างอะ
มีเนี่ยครับก็
แล้วสองหาง
มีนางๆอย่างเงี้ยครับ
ครับครับเดี๋ยวผมจะได้เอาเชือกไปล้อม
เอาตัวไหนก่อนเอายังไง
หรือไงพี่อาร์ต
เปิดมาเลย เอายังไงเดียวก็ เนี่ยนางครับ
นางครับนางสูงเท่าไหร่ประมาณ
สูง1.10 เมตรได้
นะนางนี่นะมีกี่ตัว
มี3ตัว
หนึ่ง
1 2
สองตัวโน้น
3 ตัวนี้
สามตัวนี้ไหมตัวหน้านี้ไหม
10,500
ตัวละ
ครับลองไว้ ครับ
10,500 สามตัวอีกกี่เดือนผสมได้
อีก 5-6 เดือนก็สมได้แล้วครับ
นี่นะนี่นะหนึ่งสองนี่นะมา
ตัวนี้
15,500 ตัวนี้นางตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
7,500 ตัวเมียครับ
ตัวเมียน้อย 7,500ราคาร้องอยู่ต่อรองได้
ครับ
แบบไหนอีกครับ
แล้วก็ตัวนางเล่
เป็นนางเล่ เล่นี่ผสมไปหรือยังหรือยังไม่ผสม
น่าจะผสมไปแล้วซื้อมาฝูงมาไม่แน่ใจเหมือนกัน
ท้องมันป่องๆเหมือนกันเนาะ
ครับ
ไม่มองไม่เห็นว่าไล่ให้ดูหน่อยแป๊บนึง เอาเล่ตัวนี้เท่าไหร่
17,500ครับลองไว้
ราคาร้องนะ เดี๋ยวในห้อยอาร์ตไล่ออกมาดูซิ 17,500ครับเอาตัวผู้ลงไปก่อน นี่นางตัวนี้ครับ นางเนาะ
นางเป็นนาง
ยังไม่เคยมีลูกมาก่อนแต่คาดว่าจะผสมแล้ว
ยังครับ ครับ
มีพ่อพันธุ์คุมฝูงใช่ไหม
ครับ
17,500ครับลำตัวยาวเหยียด ประมาณนี้ครับและ
เอาตัวแดงคู่ขึ้นมา
อย่าง เงี้ย
ตัวนั้น ตัวละ10,000ครับ3ตัว
หมื่น สามตัวหมื่นสามตัว 30,000 ไม่ใช่สามตัวหมื่นได้หนึ่งสองสามตัวละหมื่นราคาร้องอยู่
3ตัว 30,000 ครับ
แถวเล่ตัวผู้แล้วมาดูบาร์มัน ดูตัวนี้มีสะพายเป็นวัวหนีน้ำมาจากวังทอง
เดี๋ยวคู่กันกำลังมาก่อน
เดี๋ยวมีคู่นะครับ คู่มันมาแล้วมีสะพาย ไม่ได้มีตำหนิอะไรแต่เป็นหนีน้ำมาเฉยร้องเท่าไหร่อามดิ
ครับ ตัวละ 19,500 ครับ
19,500ราคาร้องอยู่
39,000คู่
39,000ร้อง 39,000ต่อรองได้
ต่อได้
ตัวผู้เจาะสะพายไว้ให้แล้ว วังทองน้ำท่วมครับเลยมาเนี่ยสองตัวเนี่ย เอาไป สูง1.25 เมตรขึ้นไปนะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ขวบกว่าแล้วครับ
ครับขวบกว่าครับ ใครสนใจ
ใครไปเลี้ยงกันดีคู่เนี้ย
ดี
อายุมันดี
อายุดีจริง ร้อง 39,000นะคู่นี้นะ
ต่อได้อีก
มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียครับตัวเมียชุดนี้ตัวละ 10,500ครับคูณ3เข้าไปนะครับ สนใจก็โทรหาในอาร์มในอาร์ตได้นะครับเบอร์โทรในอาร์ม
091ครับ383 4429
ครับผม นี่ครับรวมมิตรจริงๆครับรวมมิตร บาร์มันคู่นี้ฟันแท้2ซี่ถึง4ซี่ครับ เป็นงัวใหญ่นะ ใช้ได้สเปคดี ลองไว้ที่
สเปค ร้อง 72,500 ครับ
2ตัวนะครับ2ตัว 72,500 ราคาร้องอยู่
สองตัว 72,500 ตัวละ 36,250
โอ้โหคำนวณให้ได้เลย ฟันแท้กี่ซี่นะอาร์ต
สองซี่สี่ซี่ครับ
ไม่เกินนี้นะครับ สายขุนครับอยากได้ไปขุนก็มาติดต่อในห้อยอาร์ตเลยสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ใหญ่สุดที่ของอาร์ตนะ เป็นบาร์มันนะ
ครับครับครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันอีกครับไปดูกันอีก นี่เป็นอีกหนึ่งชุดนะหัวเข้าขุนนะ
ครับ
กี่ตัวอาร์ต
14 ตัวครับ
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
ฟันแท้ฟันสองฟันสี่หมดแหละ
หน้าแก่นะครับ14ตัวนี้
นี่มาอยู่ฝั่งนี้
ราคา ร้องเท่าไหร่ครับ
เฮ้ย
ดูครับเดี๋ยวนะฮะอาร์ตไล่มาให้ดู เป็นวัวสเปคครับ ราคาร้องยกนะ
ลองยก 33,000 ครับ
ครับราคาร้อง 33,000 ครับ คูณ14ครับ คูณ14เข้าไปจะเป็นราคานี้นะครับ 33,000 ต่อตัวฟันแท้2ซี่ถึง4ซี่
6ก็มี เป็น6ก็มีแก่ทุกตัวสเปค
ครับ ใครสนใจอยากได้วัวเข้าขุนมาหาในห้อยอาร์ตครับ ดูเอา
นี่ตัวแดง
นี่ดูตัวแดงนี้แบบนี้กะออกน้ำหนักเท่าไหร่อาร์ต
ใกล้เคียง600แต่มั่งตอนออก
500 กว่า600ได้นะใกล้เคียงนะครับ
อย่างนี้มัน600กว่าอยู่แล้วมันตัวเล็กมีตัวโตมี
มันมีตัวเล็กตัวโต
เราก็กะไม่ถูกถ้าขุนฝีมือดีมันก็600 กว่า
ครับ อยู่ที่ฝีมือด้วยนะ อันนี้เป็นวัวเข้าขุนนะครับ
แก่ๆสเปค
มาซื้อได้เลยวัวเข้าขุนก็มากันหลายเจ้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยถ่ายกันอีกทีนะอันนี้เอาของทีมงานม่วงไปก่อน
ถ้าคัดเอา8ตัวร้องตัวละ 34,800
ครับมันมี8ตัวกับ6อะไรเงี้ยเป็นรุ่นๆไปเงี้ย
เอาเถอะมาชอบกี่ตัวก็คุยราคากันเท่านั้นครับ
แล้วแต่ตามใจคนซื้อทุกอย่าง คนขายมารอแล้ว
ถ้าเอาหมดมันก็ลดได้เยอะ
เอาหมดก็ลดได้เยอะ
ถ้าเอาไม่หมดมันก็ลดได้น้อยถ้าคัดเอาน้อยมันก็ต้องเพิ่มกับจากราคาที่ร้องไป
ครับผม สนใจก็มาหาในห้อยอาร์ตนะครับ เบอร์โทรอะไรก็ถ้าใครไม่รู้ก็ คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวบอกเบอร์ให้ของทีมงานม่วง วันนี้ทีมงานม่วงมาหลายตัวกันเลยทีเดียว โอเคขอบคุณมากนะครับ สำหรับวัววันนี้ราคาวัววันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีมากครับ
แขนลั่นเลย หมากัดใช่ไหม